Meu Deus, como é bom ser vida louca. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca.
โอเคฮะก็กราบสวัสดีฮะวันนี้ก็อยู่กับช่อง PeE WahnCing อีกเหมือนเดิมเช่นเคยฮะจะมารีวิวห้องเชือดคนดังนะทุกคนอาจจะรู้จัก ก่อยฮัมน้อยเอ่อที่ว่าโซนิคเครื่อง ซี บี วันนั้นนะนั้น รีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ว่ะโอเคเดี๋ยวไปพบกันที่ห้องเชือดของเสียก่อยฮัมน้อยเลยไป
อ๋อ ห้องผู้ใดเนาะนี่
อ่ะวันนี้ก็มาเปิดเขาเรียกว่าอะไรวะมุมมุมอะไรนะมุมตัดคลิปเนาะ
อืม
ก็เป็นของผมเอง หมดไปประมาณห้าหมื่น เฮ้ยผมแม่นของก่อย มาพบกับเจ้าของเลยดีกว่า เนี่ยคนดังเสียก่อยฮัมน้อยครับผม
ไม่ทันละ
ก็ ก็จะประมาณนี้ยังทาหมดแล้วเนาะ
ฮะ ยังเหลือแค่เอ่อสีจริง
เออเอ้า
เป็นสีรองพื้นเฉยๆ
วันนี้วันนี้ว่าจะมารีวิวโซนิกอะแต่ว่า
โซนิกไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ฮะ
โซนิกตาย
โอเคฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า อะไรว่าก่อยทำน้อยก่อยทำน้อยเดี๋ยวมาเปิดช่อง YouTube เลยดีกว่าก็แสน sub แล้วใช่ไหมท่าน
ยัง
โอเคฮะเดี๋ยวมาชม ดูเลยดีกว่าก็นี่จะเป็น คอมของท่านก่อยฮะก็หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
สองหมื่นกว่าประมาณนี้นะครับทุกคน
ประมาณสองหมื่นกว่าฮะไม่ใช่กว่านะกว่า ที่ว่าเอามาไม่ใช่มาตัดคลิปหรอก
เอามานะ
ดูหนังโป๊
ดูดัมโบ
เออ ก็นี้จะเป็นมุมที่ว่าห้องเชือดเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูร่องรอยดีกว่ายังทิ้งคราบไว้ไหม ถ้าเป็นของผมโอ้โหเด้งดีซะด้วย เด้งดีซะด้วย
โอ้
อ่าเริ่มต้นที่เรียกว่าอะไรวะติดฝ้าเนาะ
ฝ้า ฝ้านี้ประมาณสามพันเอ้ยห้าพันนะครับผมแต่ซื้อของอ่ะสามพันนะครับผม
อ่า
สามพันห้าประมาณนี้แล้วก็รวมค่าช่างนะครับผมประมาณพันกว่าบาทพันห้านะครับผม
ถ้าถ้าทำเองมันก็หมดไม่มากเนาะก็
เออเพราะว่าทำกับช่างสองคน
ก็ เออ
สร้างสร้างน้ำประมาณนี้
สร้างนะไม่ใช่ช่างนะ ไปแต่ว่าโคตรเล้าร้อนเลย สีนี้
โคตรฮ้อนเลยครับตอนนี้
เออโคตรฮ้อนฮ้อนอีหลีตอนนี้
ปกติก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับผมประมาณตอนนี้ก็คือแบบไปเล่นบ้านไอ้ไนท์เพราะว่ามันจะไม่ร้อนเท่าไหร่บ้านมัน
อืม ไม่ค่อยอยู่บ้านตัวเองหรอกพวกนี้
อืม
แต่ขนาดไอ้ไนท์มันก็ยังไม่อยู่บ้านตัวเองนะมันไปอยู่บ้านมันไปอยู่อู่เสียต่อฮะ
ต่อก็ไปอยู่ต่อก็มาเมืองไหน
เออ ช่องปล่อยทำน้อย นี่ฮะก็จะถึงหมื่นซับแล้ว
สามร้อยนะครับผมสามร้อยสี่ร้อยคนก็จะซับละ
อ่า ก็อย่าลืมไปกด
ดีไลท์เอาประมาณนะ
subscribe อ่ากดติดตามให้ก่อยทำน้อยถึงหมื่นซับนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาเค้น สอบถามกันเลยว่าทำไมถึงได้มาทำ YouTube มา
คือแบบไอ้เขียนมันชวนมาทำนะครับทุกคนเออ
เออ แบบจุดจุดเริ่มต้นเลยนะทำไมถึงได้มาทำแบบมีใครเป็นไอดอลอะไรอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
อ๋อคืออยากทำก็ทำเลย
ใช่แบบ ทำเออเราก็ถ่ายลงบ้างอะไรประมาณนี้ก็คือแบบทำตามมันอะเออ
เออ ก็ทำทำมาตั้งแต่ตอนไหนทำกี่ปีเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
แต่มมห้ามห้า
มห้า
ตอนนี้ก็จบ ปีหนึ่งใช่ป่ะปีหนึ่งสอง
เอ้ยจบมาสองปีแล้ว
สองปีสองปีก็สี่ปีนะครับผมเออทำ YouTube
จะเข้าปีที่สามก็
อืม
ตอนนั้น เริ่มตั้งแต่ปั้นตั้งแต่โครง
ใช่
นะยังไม่มีเครื่องยังไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลย
เออเป็นมันเป็นรถปั้นฮะของก่อยทำน้อยเราจะมาสอบประวัติเลย
ใช่
ก็เริ่มจากเก็บเก็บตังค์มาเรื่อย
ใช่ไม่ได้เก็บตังค์ขอแม่ครับ
ๆรวมรวมงบตั้งแต่ปั้นมาตอนนั้นมาจนจนเสร็จจนถึงทุกวันนี้มันก็หมดเยอะนะคิดว่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณ เอ่อ
ถึงถึงถึง
หกหมื่นนะประมาณหกหกถึงแปดหมื่น
โอ้ เมื่อเมื่อกี้ผมผมผมว่าจะว่าประมาณห้าหมื่นนะไม่ว่าแล้วผิดงบแล้ว มันมันหมดเยอะฮะมันซื้อแบบว่าพอตามบ้านเขากับอะไรกระจิกกระจอกเนาะ
อืมอะไรมันเยอะนะครับทุกคน
เออเห็นว่ามันเนาะมันจะเป็นแบบว่า อะไรมันไม่ค่อยเยอะแต่ว่า ซื้อทีนี่ถ้าจะปั้นนี่ฮะ
มัน
งบงบต้องถึงอ่ะก็เครื่องเป็นเครื่องเท่าไหร่วันนั้นรีวิวไม่ไม่เท่าไหร่แบบแบตมันหมดวันนั้น
อ๋อ ก็ เอ่อตอนนี้ใส่เป็นเครื่องเอ่อ ซี บี ร้อยห้าสิบนะครับผมหัวฉีดนะเออประมาณนี้
อ่า ถ้าพวกในเครื่องทำอะไรไหมพวกเออ
ลงเครื่องนี้เหรอ
เออพวกในเครื่องอ่ะ
เดิมๆเลยครับทุกคน คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
หน้าหน้าไมค์อยู่เท่าไหร่หน้าไมค์ขึ้นเปล่าหรือว่าจับเจีย
หน้าไม้ไม่ขึ้นจับ G เอานี้ท่อเดิมวิ่งอยู่ร้อยสี่สิบ G นะครับ
ใครที่อยากงัดฮะก็ทักแชทมาหาก่อยทำน้อยได้เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ดูตรงนี้
เกินไป
เอ้ยลืมเออมันก็เออเอาสินี่
เหมือนกูร้องเพลงคาราโอเกะเลยตอนนี้
อ่าครับก็ท่านอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ว่า คิดอยากจะทำ YouTube แล้วก็เป็นแบบว่าประสบผลสำเร็จเหมือนท่านอะแบบฝากถึงน้องๆที่อยากทำแบบเริ่มต้นยังไงคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะ
เออ แรกๆนะผมก็เอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกคิดแค่ว่าแบบเออผมถ่ายลง
อืม
YouTube ให้ทุกคนดูอะไรประมาณนี้ก็เป็นความสุขของผมนะที่แบบเออได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเออ
แบบว่าคนชอบรถเขาจะรู้นะ
เออก็คนรักรถนะเออ
เออ
แล้วก็ถ้าใครอยากทำอะไรก็คือแบบเออถ่ายไปเลยแบบไม่ต้องสนใจแบบใครจะทำอะไร
หญิงโทรมาครับ
ครับอยู่ไหนครับ
คือ ท่านกอยหำน้อยเขาได้สั่งไอ้ตุ๊กตายางไอ้นี่มันร้ายร้ายจริงๆแบบว่าไม่มีทั้งวันทั้งคืนทำอะไรอยู่ในห้องก็ เออเออประมาณนี้ก็โอเคฮะสำหรับใครที่อยากจะ ทำ YouTube แล้วก็ประสบผลสำเร็จเหมือนแบบนี้เนี่ย เนี่ยแบบนี้ หมดมาเยอะนะนี่ ก็ตัวคอมนี่หมดไป เฉพาะเครื่องเนี่ยประมาณประมาณสองสองหมื่นกว่า รวมชุดอะไรก็โอ้โหหมดเยอะอยู่เนี่ย มุมจะประมาณนี้ โซนิกเสียดายครับวันนี้โซนิก ท่านก่อยทำน้อยไม่อยู่แต่ว่าไว้วันไหนที่ได้มา ถ่ายคลิปด้วยจะมารีวิวให้ดูทีหลังตุ๊กตายางมายัง
ฮะ
ก็ท่านก่อยทำน้อยได้สั่งตุ๊กตายางมาฮะ อ่านี่เว้ยก็เจิมที่นอนใหม่ฮะ
อ๋อ
โอเคฮะสุดท้ายแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยฮะ
เดี๋ยวไปเจอกับรถ อี พี หน้า
เออเดี๋ยวไปเจอ อี พี หน้าจะเป็นรถของท่านก่อยทำน้อยฮะวันนี้ ไม่อยู่ฮะโอเคฮะท่านปิดคลิปมาหน่อย
โอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมบ๊ายบาย
เออ ท่านโสดหรือเปล่า
โสด
โอเคฮะเดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซท่านตรงนี้ครับ บ๊ายบาย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get